วันนี้นะคะมาพาทุกท่านมาที่บารมีหอยนะคะ ทีนี้เรามารู้จักกับน้องฟ้านะคะก่อนที่จะมาเป็นบารมีหอยนะเดี๋ยวให้น้องฟ้าเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่าชื่อนี้มาได้อย่างไรคะ
สวัสดีค่ะจุดเริ่มต้นของบารมีหอยนะคะพี่หนูเป็นแม่ค้าขายส่งหอยมาก่อนจุดเริ่มต้นของเราเลยก็คือเราเริ่มจากที่หอยแครงหอยแมลงภู่หอยนางรมเราไปซื้อหอยเนี่ยแหละค่ะมานั่งตอกเองมานั่งทำเองแบบคือหอยนี่แหละทำให้เราเกิดได้เราก็เลยเอาชื่อของหอยนี่แหละค่ะบารมีหอยมาตั้งเป็นชื่อร้าน
ค่ะ ค่ะ
ชื่อร้านบารมีหอยค่ะพี่
ค่ะ
แล้วก็บารมีหอยค่ะพี่
บารมีหอยใช่ไหมอยู่ที่ไหน
ร้านหนูจะอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
คือเราทำไมถึงตั้งชื่อเป็นบารมีหอย
จุดเริ่มต้นของหนูเป็นแม่ค้าขายส่งหอยมาก่อนเป็นแม่ค้าขายส่งอาหารทะเลค่ะแล้วก็วิ่งส่งพวกหอยอาหารทะเลวัตถุดิบตามร้านอาหารซีฟู้ดนะคะแล้วก็มาเกิดช่วงโควิดค่ะทำให้เราได้มาเปิดร้านซาซิมิขึ้นค่ะพี่แล้วก็การตอบรับของลูกค้าดีมากค่ะ
เออ อืมเออเรากี่ปีแล้วเนี่ย
ร้านอาหารเพิ่งเปิดได้แค่ปีกว่าค่ะพี่
ปีกว่าทำไมมันโด่งดังอะไรขนาดนี้มีเราใส่ใจลูกค้ายังไงเออ
ปีกับ คือเราใส่ใจลูกค้าลูกค้าเหมือนคนในครอบครัว
ครับ
ฟ้าเชื่อว่าฟ้าได้กินวัตถุดิบแบบไหนลูกค้าฟ้าต้องได้ทานแบบนั้นค่ะ
อืม อืม
วัตถุดิบของเราขึ้นสดๆจากเรือทุกวันค่ะเราจะไม่มีการค้างค่ะพี่
อืม ครับแล้วของเรามาจากไหน
ของเรือของหนูก็จะเป็นลูกเรือของเราที่ว่าเราซื้อขายกับคนเรือมาหลายปีแล้วพี่เราก็ซื้อกันผูกขาดเลย
อืม อืม อืม
เหมือนแบบเป็นลูกเรือประจำเรานี่แหละค่ะพี่เขาก็จะหาวัตถุดิบมาให้เราทุกวันเลย
ทำไมตั้งชื่อบารมีหอยทั้งที่ชื่อเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนูว่าจุดเริ่มต้นหนูเป็นแม่ค้าขายส่งหอยอะแล้วหนูเกิดได้เพราะหอย
เออ อืม
เหมือนแบบว่าเราเติบโตได้เพราะเราขายส่งหอยมาก่อนเราก็เลยเอาบารมีหอยนี่แหละมาเป็นชื่อร้าน
ครับ อืมลูกค้าเอ้ยทั้งหมดกี่คนลูกน้องมีเยอะ
ลูกน้องทั้งหมดประมาณ35คนค่ะพี่
35คนอ๋อครับเดี๋ยวลงบอกฝากท่านผู้ชมหน่อยที่อยู่ทางบ้าน
ได้ค่ะ หนูขอฝากร้านด้วยนะคะร้านหนูตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะอยู่เลียบชายหาดทางมาแหลมเจริญนะคะร้านหนูจะเปิด10โมงเช้าจนถึง4ทุ่มค่ะ
ครับ อืมชื่ออะไรนะ
ชื่อร้านบารมีหอยค่ะพี่
ครับ เบอร์ที่ติดต่อได้
เบอร์ที่ติดต่อได้นะคะเบอร์ 0927891297 นะคะจะติดต่อฟ้าโดยตรงค่ะหรือติดต่อที่เบอร์อะไรนะเพจของทางร้านก็ได้ค่ะเพจบารมีหอยค่ะพี่
อ๋อเพจบารมีหอยเลยตรงๆอ๋อ
ใช่ค่ะ search ก็จะขึ้นเลยค่ะเพจบารมีหอย
ครับ บารมีหอยนะครับนี่อยู่ที่จังหวัดระยองของเราผมมาชิมแล้วภาคตะวันออกมาชิมภาคอีสานก็มาชิมเขาบอกว่ากลับไปนี่ happy เลย เนาะ ต้องขอขอบคุณวันนี้น้องฟ้านะที่มาให้เราครับครับผมครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามาเยี่ยมใหม่อีกสักครั้ง
ยินดีมากเลยค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดินสายกัน
พี่ต้องชิมอันนี้ให้เห็นด้วยนะแล้วขอแต่ละภาพด้วยเนี่ยค่ะ
นี่นะ
เพราะเนี้ยก็คือหมึกช็อตที่เขากินกันสดๆเหมือนบนเรือที่หนูบอกเรือเทคอะแต่ทีเนี้ยเขามาสไลด์แบบเนี้ยค่ะพี่
จะลองดูจะลองดูเป็นไง
เขาไม่มีวาซาบิมาให้เหรอ
อ๋อมันใส
แล้วก็อย่าลืมจ้า
มันใส
อันนี้เขาจัดให้จ้ะ แล้วยัง
ถึงว่ามึงเขี่ยให้กูกิน
แต่เคยกินแล้วมันแพ้
ขายแรงนักหนา
เขาทำไอ้น้ำปลาหกเยอะไปหน่อย
อันไหน
ปลาหมึก ได้เนี่ย ลองกินทะเลก็ต้องซีฟู้ด อย่าให้หยดลงเสื้อ
เผ็ดเหรอคะ
อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
พับไปข้างหลัง ในห้องน้ำ อันนี้อร่อยไหมจ้า ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ตักมาแต่ยังไม่ได้ชิม
<laughs> มันเป็นหายอย่างเงี้ยแล้วมันเสียงแหบแต่ไม่มีไข้นะ ร่างกายอ่อนแอมากนอนดึกอะนอนตี 3ตี 4ตื่นแบบ
จะให้หมอฉีดยาอย่างเดียวเลย
หมอไม่ยอมฉีดให้ด้วยเหรอไปเลยค่ะ ไปเถอะ
ไป มาโจ้ไปไง
คลื่นนิ่งค่ะช่วงนี้ไม่มีคลื่น
มาโจ้ไป
แต่ถ้าเกิดว่ากลัวเมาก็กินยาเม็ดเดียวค่ะ
ขออีกลูกนึง
ขออีกแป๊บนึง
ถ่ายรูปจ้าจ๋า
แม่ถ่ายรูปเหรอ
โอ้โหน่ากินไม่ไหวเลย
กินให้หน่อยสิ
อีหลี แบบอีหลีครับ
เขาให้รีวิวว่าไม่ได้ให้กินจริง
แบบอีหลีครับน้องครับ
โอ้พอค่ะพอรีวิวพอได้แล้วค่ะ